ขอบคุณที่มาช่วยเรานะบิลดูเซอร์ เราคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีนาย
นายก็รู้นี่บ๊อบไม่มีอะไรที่วัวทำไม่ได้
แน่นอนใช่ไหมเดโมลิซาร์ด เดโมลิซาร์ด อะไรเนี่ย
บ๊อบไม่ ฉันต้องโทรหาจอนนี่ให้ช่วย
บิลดูเซอร์ นายช่วยบ๊อบเรียบร้อยดีไหม
งานเข้าแล้วจอนนี่ฉันไม่รู้เพราะอะไรแต่เพื่อนๆเราโดนแช่แข็งหมดฉันอยากได้ทีมสนับสนุนมาสืบเรื่องนี้
เข้าใจละไม่ต้องห่วงบิลกำลังจะไปช่วยแล้ว
ไงจอนนี่
แบทฟลายบิลดูเซอร์ต้องการความช่วยเหลือที่ไซต์ก่อสร้าง
รับทราบจอนนี่ฉันจัดการเอง ว้าว เหมือนจะมีสถานการณ์หนาวๆที่นี่นะเนี่ย
แบทฟลายดีใจที่เธอมา ฉันช่วยเพื่อนๆก่อนแล้วเราไปหาคนบงการเรื่องนี้กัน
ไงบ๊อบเป็นยังไงบ้าง
มันหนาวมากเลย
นายเป็นอิสระแล้วเดโมลิสัต ไม่ต้องห่วงเพื่อนแป๊บเดียวก็อุ่นแล้ว ตอนนี้ไปสืบกันเลย
ฉันจะเช็คทางอากาศให้เผื่อเจออะไร ฮะ มันคือเครื่องแช่แข็งอยู่ใกล้กับที่ซ่อนของวิกกี้เลย
ที่ซ่อนของวิกกี้มีกลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้ว
ดูสินั่นใครไปจัดการเลยพ่อหนุ่มบิลลี่
เออ
พวกแอนิมาขี้แพ้มาทำอะไรที่นี่
ขอบคุณสักหน่อยไม่ตายหรอกรู้ไหม
เอาล่ะไหนๆก็อยู่ที่นี่แล้วช่วยฉันปิดเครื่องหน่อย
เครื่องของเธอ
ใช่ฉันสร้างมันเพื่อให้ผลิตไอศครีมได้ไม่รู้จบแต่มันเริ่มจะเจ๊งละถ้าอยากจะปิดมันต้องไปกดปุ่มนั้น ต้องเร็วๆนะโชคดีที่มันยังไม่เล็งมาหาเรา
เธอคิดว่าเราจะเป็นมันด้วยบูมเมอแรงได้ไหมแบทฟลาย เราอยู่ไกลไป
ฉันจัดการเองบิลฉันทำได้ ฮะ อ้ายนิดเดียวเอง
แบทฟลาย โว้ว ฮะแมวหน้าฉันต้องรีบแล้ว บินไปแบทฟลายบินไป
แย่ละถ้าจะไม่ให้พลาดฉันต้องเข้าไปใกล้กว่านี้
ไงแบทฟลายมีอะไรเหรอ
จอนนี่ เครื่องแช่แข็งนี้ทำวุ่นวายไปหมดแล้ว ฉันกำลังสู้กับมัน แต่ฉันต้องเร็วกว่านี้ นายช่วยฉันได้ไหม
แน่นอนเปิดโหมดเพิ่มพลัง
เอาละนะ อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันนะเจ้าเศษเหล็ก เอานี่ไป เย้โป๊ะแชะ
เธอทำได้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
ใช่ แต่เรามีอีกปัญหานะ
ก็ได้ ฉันจะช่วยแต่อย่าได้ใจไปล่ะ
ฮะ
ขอบใจสาวๆ เธอช่วยฉันไว้
จริงๆ แล้ววิกกี้เป็นคนช่วย
เอาล่ะ
<laughs>
ออกไปจากอาณาเขตฉันได้แล้วพวกอนิมาทึม
ฮ่า
โอ้
ว้า <laughs> ฟิลก้อนนั้นก้อนสุดท้ายแล้วไรโนทรัค
เฮ้ยในที่สุดก็ได้พักสักทีนะ
ไปกันเลย ฮะ
เออโอ้โอ้โอ้
มีอะไรงั้นเหรอเพื่อน ว้า
บ๊อบเราติดอยู่ในทรายดูดอะ
เราต้องการคนช่วยเร็วๆด้วย
จอนนี่มาแล้วมีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่เราต้องการความช่วยเหลือไรโนทรัคกับฉันติดอยู่ในทะเลทรายดูด
ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ฉันมีทีมไปช่วยนายละ
ไงจอนนี่
บิลดูเซอร์แทร็กโคไดบ๊อบกับไรโนทรัคกำลังเจอปัญหา พวกนายต้องไปทะเลทรายเดี๋ยวนี้เลย
ได้เลยจอนนี่จะไปในทันใด ในที่สุดก็มีภารกิจฉันเริ่มเบื่อละ
ดูสิไรโน่ทีมช่วยเหลือมาแล้ว
เราปลอดภัย เย
เฮ้
้
ย
อดทนไว้เพื่อน เอาละแทร็กโก้มีแผนไหม โอ้ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว ฉันนายฉันไปซ่อนตัวแอนิมาอินซีอยู่บนรังฉันดำไปในทะเลทรายดูดแล้วก็ว่ายไปเอาพวกเขาออกมา <laughs> นายคิดว่าไง ไม่คิดว่ามันเจ๋งบ้างเหรอพ่อหนุ่มบิลลี่มันไม่อันตรายไปหน่อยเหรอ <laughs> นั่นแหละมันถึงเจ๋งไงเพื่อน ได้งั้นเอาไว้เป็นแผน B ละกันโอเค เดี๋ยวฉันจะลองเอาพวกเขาออกมาด้วยตัวเองก่อน ก็ได้ ลองแผนที่น่าเบื่อของนายก่อนก็แล้วกัน พอใจยัง ชิวๆเข้าไว้เพื่อนไม่มีอะไรที่วัวทำไม่ได้ จับเขาฉันไว้บ๊อบ
เรียบร้อย
เอาละนะ เสร็จหรือยังลูกพี่พวกเขาหนักไปฉันดึงออกมาไม่ได้อะไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันรู้ว่าต้องทำยังไง พวกนายโยนหินออกไปซะมันหนักเกินไป
ได้เลย เอาเลยไรโน่
จัดไป
ฮึบเออ เออ
<laughs> ดีมากเยี่ยมมากเลยทรัคโคไดฉลาดมาก ฉันก็ไม่ได้บ้าบอขนาดนั้นนะว่าไหมถูกของนายนะทรัคโคฉันขอโทษนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะลูกพี่ฉันรู้ว่าบางทีจระเข้ก็เถื่อนไปหน่อยนะ <laughs> นายมันบ้าเพื่อนแต่นายก็ให้ไอเดียดีๆมาแล้วล่ะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ไหมอ่ะเพื่อน
เอาเลยบ๊อบนายทำได้
แต่ฉันไม่อยากทิ้งนายไว้ที่นี่นะไรโน่
ฉันไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเขาก็ช่วยฉันออกไปจนได้นั่นแหละ
ว้าว โอ้
ได้ละ
ย โอ้ฉันไม่เป็นไรไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลย
ดีมากคนหนุ่มบิลลี่มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ตาไรโนละ
โอ้ไม่ไรโน่
บิลโดเซอร์เอาเข้ามาไม่ทันแน่ฉันต้องช่วยเขาแล้ว
ไงแท็กก็ได้ภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเลยจอนนี่เราบ๊อบออกมาแล้วแต่ไรโนทักยังจมอยู่ฉันต้องการพลัง
จัดไปเพื่อนถึงเวลาเติมพลังแล้ว
โอ้แจ่มเลยมาจัดกันหน่อยเพื่อน โอเค ฉันจะดึงเขาไว้ตรงไหนได้นะ โอ้โปเช อะไร ดึงเลย
มันได้ผลเพื่อนมันได้ผล พวกนายทำได้พวกนายช่วยเราได้แล้ว
ขอบคุณนะนามาทีมพวกนายเยี่ยมมาก ต้องขอบคุณสุดยอดกังหันของฉันแล้วล่ะ บิลเดอร์เซอร์ก็ช่วยด้วยแล้วนะ เป็นผู้ช่วยที่สุดยอดของฉันเลยนะ ฮ่าฮ่าตลกมากเพื่อน ทีนี้มาช่วยฉันได้หรือยัง เร็วบิลโดเซอร์ฉันจะจมแล้วเพื่อนทำไมนายไม่ใช้สุดยอดกังหันของนายล่ะสุดท้ายแล้วฉันก็เป็นแค่ผู้ช่วยไงจำได้ไหม ก็ได้ก็ได้นายชนะแล้วได้โปรดช่วยฉันออกไปทีนะ
วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะมันดีนะที่เราได้กินไอศครีมสดชื่นในทะเลทรายแบบนี้ อ๋อฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สตรอเบอรี่ของโปรดฉันเลย ฉันว่าจะเอาไปสักหน่อยสำหรับทริปของฉันขอบใจมากนะ รถเข็นฉัน bye bye แอนิมาขี้แพ้
ต้องให้คนช่วยแล้ว
ตอนนี้มาแล้วพร้อมช่วยเหลือ
จอนนี่เรามีปัญหาวันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุดแห่งปีเลยแล้ววิกกี้ก็ขโมยไอศครีมเราไปหมด
มันแย่มากแต่ไม่ต้องห่วงเพื่อนกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอห์นนี่
ไงจอห์นนี่
ไทเกียวิลเลฟเฟนวิกกี้กำลังก่อเรื่องอยู่ที่ทะเลทรายพวกนายไปที่นั่นแล้วไปหยุดเธอหน่อย
รับทราบแล้วครับ
ช่วยด้วย
โอ้ว้าว วันนี้มันร้อนมากเลย ฉันจะละลายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอศครีมมันจะละลายหมดถ้าเราจับวิกกี้ไม่ได้เร็วๆอะฮะ
เธอไปได้ไม่ไกลหรอก ไปดูรอบๆกันวิเลเฟน
หอ
ฮะ นายอีกแล้วเหรอให้ฉันพักหน่อยไม่ได้หรือไงอะ โอ้ โอ้
ระวังนะวิเลเฟนอย่าโดนหินพวกนี้บาด
ฉันเกลียดทะเลทราย
ไหนดูซิว่านายจะรับมือยังไง
ฮ่าเธอพลาด
นายแน่ใจนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันออกไปไม่ได้
ไทเกียร์ไม่
<laughs> ช้าจริงๆอันนี้มาขี้แพ้ขอให้โชคดีนะคราวหน้า
อย่างแรกเลยเราต้องเอานายออกมาก่อนไทเกียร์
<laughs>
มันหนักเกินไปแต่มันเราต้องให้ใครช่วยแล้วล่ะ
วิลเลฟนภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเลยจอนนี่วิกกี้ทำหินถล่มมาขังไทเกียร์ไว้มันหนักเกินไปอ่ะฉันต้องการแขนเครื่องกลของฉัน
จัดไปเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิ มาเร็วเพื่อนออกมา
ขอบใจวิลเลฟเฟน ตอนนี้ก็ไปหายายจอมขโมยนั่นได้แล้ว
เธอไปทางไหนนะ
ดู ไอศครีมกำลังละลายตามรอยแอ่งน้ำนี่ไป สวัสดีวิกกี้คิดถึงเราไหม
นายจับฉันไม่ได้ดอกอนิมาขี้แพ้
อร่อยเด็ด มีอีกไหม
นี่นั่นของฉันนะ
นั่นไม่ใช่ของเธอแต่ตะข่ายนี่มีชื่อเธอเป็นเจ้าของแล้วล่ะนะ
ว้า ขอบคุณที่เอาไอศครีมทั้งหมดกลับมานะเพื่อน
ใช่เขายังชั่วหน่อยคลายร้อนสุดๆ
ไอศครีมนั่นดูอร่อยจัง
อ้าวเอาไป พยายามอย่าขโมยมันอีกนะคราวหน้า
เออ
ฉันว่านะตึกใหม่จะต้องดูดีแน่
ไม่ โอ้ไม่ ไม่
ว้าว
โอ้ไม่บิลดูเซอร์น่ะเป็นอะไรไหม
ไม่นะเขาบ้าไปแล้ว
เราต้องโทรขอความช่วยเหลือแล้ว
ว้าว ว้าว ว้าว
ไงบ๊อบทุกอย่างโอเคไหม
จอนนี่บิลดูเซอร์เขาบาดเจ็บตอนนี้เขาเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะบ๊อบฉันช่วยนายเอง
ไงจอนนี่
เพื่อนบิลดูเซอร์ก่อความวุ่นวายไปทั่วเลยพวกนายไปดูเขาหน่อย
บิลโดเซอร์เหรอ บิลโดเซอร์ของเราเนี่ยนะ
ใช่เขาบาดเจ็บและอาจเป็นอันตรายได้
ไม่ต้องห่วงเรารู้ว่าต้องทำไง เอ๊ะ
บิลโดเซอร์เป็นคนทำหมดเลยเหรอ
เราไปดูให้เห็นกับตาเถอะแทร็คโค
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้ไม่เขาจะทำร้ายแบทฟลายเราต้องไปช่วยเธอแล้ว
อ่ะฮะ แทร็คโคนายจัดการบิลโดเซอร์นะฉันจะไปช่วยแบทฟลาย
เอาเลยนายทำได้ไทเกียร์
จ้า มา ตอนนี้ไปช่วยแทร็กโคกัน
หวัดดี
ระวังนะเพื่อน เขาบาดเจ็บอยู่แล้วอ่ะ เอ๊ะ
มันไม่ได้ผล เขาเร็วและแกร่งมาก
เราต้องลองวิธีอื่นน่ะ เพื่อน ฉันว่าเราคาดกับเขาแล้วอ่ะ
เออฮะ เขาต้องไปทางนั้นแน่ไปตามเขากัน
ฮะ
บิลโดเซอร์ขอร้องอย่าทำแบบนี้ ฉันสัญญาว่าจะให้ไอศครีมฟรีกับนาย
พอแล้วนะบิล ถ้าเราอยากหยุดเขา ฉันต้องเร็วกว่านี้
ไงแทร็กโก้นายโอเคไหม
จอห์นนี่ ช่วยให้ฉันจับบิลโดเซอร์ได้หน่อย
เข้าใจแล้วเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิแบทฟลายไทเกียร์เบี่ยงเบนความสนใจเขาให้หน่อยฉันจะจับเขา
เอาเลยแทร็กเกอร์ตอนนี้ล่ะ
แบบนั้นแหละเพื่อน ตอนนี้เราก็พาพี่เบิ้มไปโรงพยาบาลด้วยกันเถอะ
นายน่าจะโอเคแล้วล่ะเพื่อน
อืม อืม อืมอืม โอ้ไม่ก็ยังบ้าอยู่ <laughs> แค่ล้อเล่นนะแทร็กโคฉันไม่เป็นไร โอ้นายจะหัวเราะไม่ออกถ้าได้เห็นเรื่องที่นายทำ ออกมาสิใครเล่นพิเรนอะไรเนี่ย โน้ตแปลกๆในห้องฉันมันเขียนว่ามันจะตลกมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ตลกเลย ใครเป็นคนทำเนี่ย
เล่นเองโดนเองเจ้าจระเข้โง่ <laughs> จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม ช่วยด้วยแทร็กโคไดกำลังป่วนไปทั่ว town hall เลย ต้องหาใครไปหยุดเขานะ แทร็กโคไดเนี่ยนะเธอแน่ใจเหรอ แน่นอน นายไม่เชื่อเหรอ เขาชอบเล่นพิเรนก็จริง แต่นี่มันเกินไปนะ ไม่ต้องห่วงฉันจะส่งคนไป
สวัสดีหัวหน้า มีภารกิจให้ฉันไหม
มีไทเกีย นายต้องไปหยุดแทร็กโคไดเขากำลังป่วนไปทั่วเมืองเลย
ไม่ต้องห่วงจอนนี่ ฉันจัดการเอง
ไข่เจียวมาแล้ว เรามาแก้ปัญหาด้วยกันนะ อ่า
อย่าขยับแทร็กโคไดนายต้องไปกับฉัน
ฮะ เฮ้ยไม่เอาหน้าไทเกียนายก็รู้ว่าไม่ใช่ฉันน่ะ
ฉันขอโทษนะแทร็กโคไดแต่นายเป็นผู้ต้องสงสัยรายแรก
อะไร
หัวหน้า มีอะไรอีกอะ
ไทเกีย มีคนขโมยไอศครีมของเคที่ นายต้องไปที่นั่นด่วน
อะไรนะ นี่ด้วยเหรอ
มันเป็นกับดัก คนที่ขโมยไปต้องใส่ร้ายฉันแน่เลยอ่ะ
ฉันต้องไปสืบแล้ว
ให้ฉันไปกับนายนะไทเกีย
ไม่ได้หรอกแทร็กโค ฉันต้องไปแล้ว โอ้
ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ไม่งั้นเขาเจอปัญหาแน่ โอ้ ใช่ เอาแบบนี้ละกัน
หอ เฮ้ย
เออ โอ้มือนี้อย่างหนักเลยอ่ะ โอเคลุยกันเลย
<laughs> นายตกหลุมกับดักฉันเต็มๆเลยเจ้าแมวเหมียว ฉันปล่อยขยะไปทั่วเมืองเองแหละเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจน่ะ
ฉันว่าแล้ว
แหมแหมแหมอาชญากรครักโก้นี่เอง นายจะเสียใจที่ไม่ได้อยู่ในคุก
เฮ้ยใจเย็นสิ ให้ตายเหอะเร็วชะมัด แต่ว่าฉันเร็วกว่า
แทร็กโก้นายทำอะไรนะฉันนึกว่าไทเกียร์ไปหยุดนายไว้แล้ว
มันเป็นกับดักจอนนี่วิกกี้ใส่ร้ายฉันแล้วตอนนี้เธอจัดการไทเกียร์แล้วนายต้องเพิ่มพลังให้ฉัน
จัดไปเพื่อนถึงเวลาเพิ่มพลังแล้ว
เจ๋งมาขยับร่างกายกันหน่อยที่รัก <laughs> เอาละสาวน้อยมาจบเรื่องนี้กัน
นายจับฉันไม่ได้ดอกอันนี้มาโง่เง่า อะไรเนี่ยนายทำได้ยังไง
เธอไม่มีเทอร์โบสุดเท่นี่ไงล่ะสาวน้อย เฮ้ยคราวนี้ตั้งตารอ grand finale ได้เลย
เหรอ ว้าว เน่พาฉันลงไปนะ
<laughs> ก็ได้ฉันจะเอาเธอลงมา
โอ้
ขอบคุณที่ช่วยชนะแทร็กโคฉันขอโทษที่สงสัยนาย
ไม่เป็นไรไทเกีย เราได้ผู้ร้ายแล้วนี่ใช่ไหม
กล้าดียังไงไอ้พวกอนิมาขี้แพ้
เธอสมควรแล้วล่ะวิกกี้
แล้วก็อย่าลืมไปทำความสะอาดเมืองด้วยล่ะวิกกี้
ฉันจะแก้แค้นคอยดูเธอ
<laughs>